มหาเศรษฐีท่านหนึ่ง บ้านช่องสวยงามตระการตา แต่อยู่ติดกับบ้านที่เป็นรั้วบ้านเก่าสังกะสีผุผุ ท่านตื่นขึ้นมาทุกเช้า มองออกไปเห็นบ้านเฮงซวยหลังนี้ ทิวทัศน์ทัศนวิสัยแย่มาก วันหนึ่งทนไม่ไหวแล้ว เห็นตาแก่เจ้าของบ้านสังกะสีตื่นมาพอดี จึงเดินเข้าไปหาและถามว่า บ้านมึงขายเท่าไหร่ กูเห็นทุกวันอุบาทตามาก จะขายเท่าไหร่ก็ซื้อ เจ้าของบ้านสังกะสีอันซอมซ่อเงยหน้าขึ้นมาพร้อมพูดจานุ่มนวลอ่อนโยนว่า ท่านผู้มีอันจะกิน ไม่ขายขอรับ ทุกเช้าผมตื่นขึ้นมา ก็ได้เห็นปราสาทที่งดงามของท่าน ผมมีความสุขที่ได้เห็นแต่สิ่งสวยงามตระการตา ทุกเช้าสายบ่ายเย็น ถ้ากระผมขายบ้านให้ท่านไป กระผมก็จะไม่ได้เห็นสิ่งที่งดงามตระการตานี้อีกต่อไป มหาเศรษฐีถามต่อ แล้วมึงไม่ดูบ้านตัวเองว่าอุจาดตาแค่ไหน อยู่ได้ยังไงนี่ เจ้าของบ้านสังกะสีอันสมซ้อตอบว่า ขอรับกระผม กระผมก็แค่อาศัยอยู่ด้วยจิตที่เสาะแสวงหาแต่ความดีและความงาม อะไรที่มันไม่งาม กระผมก็ไม่สนใจดูครับ กระผมดูแต่ความงามความดีเท่านั้น อะไรที่ไม่ดีไม่งาม กระผมก็ไม่ใส่ใจขอรับ กระผมก็ไม่เข้าใจท่านเหมือนกัน บ้านท่านออกใหญ่โตงดงาม แต่ท่านกลับไม่สนใจ ตื่นเช้ามาก็สนใจแต่บ้านเฮงซวยของกระผม ถ้ากระผมเป็นท่านจะชื่นชมความงามพร้อมของบ้านตัวเอง และไม่สนใจบ้านที่เฮงซวยของคนอื่น ท่านเศรษฐีได้คิดว่า จริงด้วย เราคงบ้าไปแล้ว ที่เอาจิตของตัวเองไปจับแต่เรื่องเลวร้าย บ้านของตัวเองที่สวยงามกลับไม่สนใจ แถมยังไปวุ่นวายกับของนอกกายรอบข้างที่สกปรก นับตั้งแต่นั้นมา ท่านมหาเศรษฐีก็เข้าใจในธรรมของผู้ยากไร้ และกลายเป็นกัลยาณมิตรกัน จวบจนสิ้นอายุไข บางครั้งเรามัวแต่มองออกไปภายนอก จนลืมมองถึงสิ่งดีๆที่เรามีอยู่กับตัว หากเราได้ตั้งสติและมองออกจากภายใน มองด้วยจิตใจที่งดงาม เราคงได้เห็นความงดงามและคุณค่าของสิ่งต่างๆ อีกมากมายที่อยู่รอบๆตัวเรา ใจของเราคงผ่องใส ชีวิตของเราคงมีแต่ความสุขได้ทุกวัน ข้อความดีๆจาก เฟซบุ๊ก ขอความสุขกายสบายใจจงบังเกิดมีแด่ญาติธรรมทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟัง บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม